มากันที่ละครเงากามเทพคืนนี้มีงานแต่งสายฟ้าแลบค่ะ เทียนเตรียมขัดดอกให้นายหัวรมชดใช้หนี้ซะแล้ว คืนนี้มีฉากใหญ่เกิดขึ้นเป็นพิธีหมั้นและพิธีแต่งงานระหว่างกุลชาติและเทียน ซึ่งในฉากบรรยากาศอึมครึมตึงเครียดมากๆ แต่เบื้องหลังบอกเลยว่ามีแต่ความฮาทีมงานเซตฉากเหมือนงานแต่งงานจริงๆ ชุดจัดเต็มรวมถึงอาหารและของหวาน เหล่านักแสดงทั้งมิกค์ ทองระย้ากานต์ ณัฐชากัปตัน กันณทรอานัส ฬาพานิชและอีกหลายคน happy มากโดยเฉพาะนางเอกที่อยู่ซุ้มอาหารไม่ไปไหนเลยล่ะค่ะ
พี่ตุ๊กวุ้นกินได้ไหมคะ เราไปจากตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยววุ้นหาย
พอเดินกล้องถ่ายทำทุกคนก็เต็มที่ตั้งใจ กัปตันเข้าฉากแต่งงานเป็นครั้งแรกก็เกรงเล็กน้อยทำถูกบ้างผิดบ้างเป็นสีสันขำๆค่ะ
ก็แต่งงานแหละครับ ครั้งแรกของผมนะครับ ก็มีผิดคิวไปบ้าง อาจจะเผลอไปไหว้เจ้าสาวบ้าง สวมแหวนให้ตัวเองบ้างอะไร
จริงๆก่อนที่จะลงมาพิธีนี้ก็เข้าไปคุยกับนายหัวเรียบร้อยแล้ว ก็ร้องไห้กันกราบลากันเรียบร้อยแล้วค่ะ พอลงมาที่นี่คือ เราก็แค่ไม่อยากให้นายหัวเขาเสียหน้า เราก็ต้องทำพิธีต่อไปเรื่อยๆ
เราก็ไม่ได้อยากให้เขาแต่งตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะเราก็เป็นห่วงเขาเนาะสัมภาษณ์ทางนี้ดีกว่าค่ะ
ทางนู้นนะครับ
ใช่ครับ โอ้ย เบาใช่เราก็ protect นั่นแหละเพราะเราก็แบบฉุนฉุนนะ น้องเขาไงเพราะน้องเขาแบบจะไม่แย่งคนที่เรารักอ่ะเพราะเราชอบ
ฉากนี้ก็เป็นซีนที่ใหญ่มากๆครับ เป็นซีนงานแต่งงาน ถ้าอยากรู้ว่าแต่งหรือไม่แต่งจะ ตอนฉากนี้จะเป็นยังไงเนี่ย ก็ต้องไปติดตามในเงากามเทพนะครับ โอ้ย
ติดตามฉากนี้ให้ดีเพราะมีเซอร์ไพรส์อีกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นและเทียนจะได้เป็นภรรยาของกุลชาติหรือเปล่ารอติดตามคืนนี้นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ